อ่ะไปไหว้ให้เรียบร้อย
น้องก็โปรยๆได้นะ
ไหว้
ผมก็ดี
อืม
ไหว้กงมาเลยไหว้เรากงเหล่ามาเลย
ผลงานเด็กๆ สมบูรณ์เจ็ดสมบูรณ์
อ่าเดี๋ยวไหว้เรากงเหล่ามาเหรอ
เอามาที่
อันนี้ค่ะ
ดิ้นสุดฤทธิ์ไม่ยอม
อ่า
จะอยู่ข้างบน
แจ้ง
เฮ้ยถามจริงเดี๋ยวไปเอาขวดบนรถ
บุงแจ้ง
เดี๋ยวไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอาของบนรถทีเดียวโอเค
เขาลงหมดแล้วจะลงแล้ว
เสียงจริง
อ่า
อันนี้
ถอยไหม
ไอ้มันจะลงแล้ว
ก็ให้เด็กถอด
อ่าไหว้ไหว้ไหว้
นี่ทางนี้น้องมายืนตรงนี้ดิไปตรงนั้นเป็นเด็ก
มาจ้าขอตังค์ซื้อกับข้าวให้เด็กสามคนกินหน่อยจ้าให้ร่ำร่ำรวยๆนะคะ
อืมครับ
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งการงานเป็นหนึ่งการค้าเป็นหนึ่งจ้า ซื้อข้าวซื้อข้าวให้ลูกหลานกินหน่อยจ้า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะจ้า
อ่าตักให้หน่อย
ตักให้นาน
ครับอ่าระวัง
อ่ะเอง
อ่ะมาค่ะว่าไหมคะน้องมาด้วยกันตรงนี้
ระวังเตะ อ่ะพี่ว่าข้างนอก
นั่งแบบนั่งขาปลาไหม
ตรงนี้นี่ นี่ของใครวะไหว้แล้วใช่ไหม
น้ำแดงไม่บอกมา
อันนี้ของใครเนี่ย
ยัง ไม่รู้ยังไม่ได้จด
อ๋อของไอ้ไอ้นี่
เอามาเดี๋ยวไม่น้ำเย็น
ต้องเจอน้ำ
นะนะ
เนาะอ่า
แดง
มาโกไม่ได้ชงมา
เราตรงเรามาช่วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ลืม
คุ้มครอง
ก่อนรอก่อนยังไม่ว่าง
ลืม
เดี๋ยวก่อน
ไว้
อ้าว
ก็ตั้งแต่
ได้ด้วย
แรงด้วยเธออ่าพอเสร็จแล้วค่ะอ่ะพอฝาก
ลงลงทางนู้น
เราตรงเรา
ลงทางนู้น
ค่ะเราตรง
แจ้ง
มามาส่งมาไหว้เสร็จแล้วส่งมา
ว่าดีๆอ่ะไปลุกลุก
อ่ะไหว้เสร็จแล้วส่งมา
เรามาคร
จะเอาไปปักแล้วลุก
ับเสร็จแล้ว
โอ้โอ้โอ้ขาขา
หนูชอบเล่นฟันมากเลยอ่ะ
ไม่เอาอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
มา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 
ออกมาออกมาออกมา
อ่ะไปไปเอาไปไปฉี่ไปฉี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตังค์ซื้อข้าวซื้อกับข้าวให้เด็กสามคนกินหน่อยจ้า
ฉี่ไหนเว้งเอาอะไร
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะการงานเป็นหนึ่งการค้าเป็นหนึ่งจ้า
เฮ้ย รอบหนึ่งยังว่าไม่เสร็จเลย
มีอะไร
อาม่าจ้า
เดี๋ยวรอมากไปเช็ค
เว้งรอก่อนนะเว้งรอก่อน
เทไหมมิสเตอร์ DIY
เอามาเร็ว
ข้าวซื้อข้าวให้เด็กสามคนเลย
มาส่งมา
ไม่ได้เด็กๆห้ามเล่น
สามแล้วนะ
มันจุดยังไง
เนี่ยอยากให้เอ็มหมอช่วยจุด
แล้วคิดว่ามารู้เหรอว่าจุดยังไง
ก็แค่เปิดมั้ง
เฮ้ยมันมี โอ้โหแทบไม่เห็น
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งการงานเป็นหนึ่ง
เฮ้ย
อยากจะเป็ดของมัน
อ่าไหว้เรากง
น่ารัก
เย้หนูชอบเล่น
เรามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ควาย
เดี๋ยวไฟยังไม่ไหว้มา
ใช่
เย้หนูชอบเล่นควาย
ไม่รู้ใครเป็ดของมันน่ารักจริง
น่ารัก
อ่ะอ่ะอ่ะเว้ง
ร้อนนะไฟแช็กร้อนนะ
อ่ะแปนมานี่
มันเอาไฟแช็กเนี่ย
ให้ทั้งสองให้สองที่เลยใช่ไหม
อันนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะแจ็คอะไป
เออ
แต่มัน
แจ็ค
ไม่มันหยิบไฟแช็ก
ไม่มี
ไปเอา
มา
ไม่กล้า
ไปเจ๊ง
สวัสดี
ระวังระวังล้มระวังล้ม
ให้ใบสิบบาท
เตะ
ไปเอา
ของลือไปหมดแล้วไม่ได้เอาเหรียญ
เตะ
ไปเอาแฟนจะฉี่
มา
ฉี่
เออไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่เอา
ฉี่แล้ว
ไหน
ฉี่ที่รถมานี่ เดี๋ยวก่อนแฟนอยู่นี่
เดี๋ยวรอมาแป๊บนึง
ไอ้ฟ้าบอก
ไปฉี่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาไป
เอากุญแจรถมา
ระวังนะ
แบบมึงไหนเลยเจง
ให้ระวังเกลียว
โว้ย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 เจงระวังครับ เจง
อันนี้ไหว้ไหนของใคร
ครับ
เออ
อีกไปแล้ว
เปล่าเรื่องของจับใช่ไหมอะ
ใส่กระเป๋ามาก็ต้องล็อกสิใครยังไม่ไหว้งงไหว้ยัง
ยังยังเดี๋ยวเราค่อยไหว้
อ่ะจุดให้เลย
ช่างไม่เป็นไรหรอก เออ
ช่างมันอ่ะนะ
เออ
นี่ของใคร
แล้ว
เอาเว้งไหว้รอบที่
ไป
ครั้งที่สองเหรอ
แล้วเหรอ
เออ เวงไหว้ครับพี่สองแล้วป๊าป๊ายังไม่ได้ไหว้เลยอ่ะ เวงเอ้ย
เจงสนุกไหม
เออ
โอ้โหดูนะเจอมัน
ไม่เอาไม่เอา
เราปูดินไม่ไหว
นี่นี่ทูบอยู่นี่อยู่นี่แล้วทูบอยู่นี่
ต้องต้องใช้ ระวังของหน้า
อ่า
เราโกขออ่ะอ่ะติ๊กติ๊กติ๊กอ่ะแล้วพอละ
อ่ะป๊าป๊า
อ่ะติ๊กติ๊กติ๊กหน่อยอ่ะอ่ะ
ใครยังไม่ไหว้บ้าง
เอาเสียงออกเสียง
ก็เหลือเราคนเดียวแหละมั้งของเองไม่รู้เท่าไหร่
โอ้ยอีกอ่ะ
หนึ่ง
เออ
นี่ก็ยังไม่ได้ไหว้
สองสามอ่ะหนึ่งสองสามพอแล้ว พอยัง
อย่าออกไปให้มันเล่นดิ
ต่อไม่มาลากเองอ๋อนับดูเลยกี่โลกี่โล
สกปรกนะ
ตกตกอาเจ็ด
เจ๊งเจ๊ง
ควันควันอยู่ไหน
นี่ครับอยู่นี่
ไม่ต้องเลยนั่งเก้าอี้นี่ ไม่ต้องยุ่ง นั่งของเรา เออ นั่งเฮ้ย
ลงนั่งไง
อ๋อขวัญก็ต้องอุ้มเหรอ
ลงนั่งไงก็ที่แบบเดินไม่ได้
ดูสิ
อ่ะอ่ะฝากฝากด้วย
แล้วก็
ดูสิจะจะนั่งใช่ไหม
เราก็เอา
จะนั่งกับเฮียใช่ไหม
นั่งเลย
เออ ดูดิ
ยังหอบสิเอาคนละตัว
น่ะอ้าวมีที่นั่งไหมนั่งนั่งหรือเปล่า
มีเก้าอี้มี
เอาไหมครับ
อ่าเจงอ่ามึงสนใจไหมกูอยู่เรื่อยเลย
โอ้เอาสีชมพูนะ
โอ้ย
ระวัง กบไปเรื่อยรู้รัวมีรู
ช่วยส่งสีชมพูให้หน่อยครับ ใช่แล้วใช่แล้ว